สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่ร่วมกับครัวโชเล่หาดใหญ่ หมึกไข่ผัดเคยลูกตอ น้ำกะทิสด อร่อย อันดับแรก เบลเอาหมึกไปล้างนะลูก
ได้ค่ะ โห หมึกไข่สดมากๆเลย เนื้อแข็งเป๊กตาใสบิ้งเลย อ๋อปลาหมึกล้างเสร็จแล้ว
โอ้ดีจังเลยลูกอ่ะช่วยปอกสตอพ่อ
ค่ะ ส่วนสตอที่เบลปอกอยู่นี้ เรียกว่าสตอข้าว เม็ดจะเล็ก รสชาติก็จะออกหวานนิดๆค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้ สตอจะได้กรอบ เม็ดสตอจะได้ขยายใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
หัวเทียมหัวใหญ่ๆอย่างเนี้ยเขาเรียกหัวเทียมจีนนะพี่น้อง จะออกมันๆรสชาติ
พ่อเบลปอกสตอแล้วก็แช่น้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ขอบใจมากลูกน้องเบล
ค่ะ ค่ะ
ลิดพร้าวได้เปล่า
ปอกมะพร้าวใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูก
ได้ค่ะ
ปอกมะพร้าวนั่นแหละพี่น้อง ภาคใต้บ้านผมเขาเรียกว่าลิดพร้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะกินน้ำมะพร้าว เดี๋ยว ใส่น้ำมะพร้าวพ่อ ไม่ได้กินตั้งนาน เบลกินด้วยไหมน้ำมะพร้าว
ได้ค่ะพ่อ เดี๋ยวเบลขอลอง
เอา
แป๊บนึงนะพ่อ นี่ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวพ่อกินก่อน
ค่ะ
<laughs> หมดเลย
พ่อเบลขูดมะพร้าวเซ็กซี่เหมือนแม่เบี้ยไหม
ไม่ต้องทำเซ็กซี่หรอกลูก
พ่อไม่เคยชมเบลเลย
เออเซ็กซี่ก็ได้เซ็กซี่เซ็กซี่ เออผูกผมเถอะลูก
แล้วบอกว่าเซ็กซี่
ก็ได้ ลบสักที ถามแล้วถามลาวถามทุกวันถามนู่นถามนี่ แล้วรู้ไหมพี่ตอนนี้น้องท้อง2 เดือนพี่บ่าว เสือส้ม
เวลาคั้นกะทิเราใส่ถุงมือดีที่สุดนะคะ แล้วก็น้ำเหมือนกันนะคะ ค่อยๆเติมลงไปทีละนิดนะคะ เพื่อเวลาการที่เราขยำจะได้ขยำตัวมะพร้าวง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำไปทีละนิดพอขลุกขลิกค่ะ น้ำกะทิจะได้เข้มข้นด้วยค่ะ แล้วก็เติมลงไปนะคะ เติมลงไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆขยำไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ เราก็นำน้ำกะทิไปกรอง กะทิเสร็จแล้วค่ะพ่อ
เมื่อน้ำทิเสร็จแล้วก่อนจะลงมือทำเรามารู้จักกันก่อนวัตถุดิบมีอะไรมั่ง มีดีปลีสดหัวหอมหัวเทียมไคร เคยน้ำมันหอยน้ำตาลทรายเกลือและกะทิสด ออกไฟ ตั้งกระทะ ใส่กะทิ แล้วก็เคี่ยวให้แตกมัน เมื่อน้ำที่แตกมันแล้วเราก็ใส่หัวหอมหัวเทียมไคลหรือว่าตะไคร้เคยหรือว่ากะปิที่ตำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดือดแล้วก็ปรุง ใส่น้ำมันหอยใส่เกลือใส่น้ำตาล แล้วก็ชิม อร่อย อร่อยแล้วก็ใส่หมึกไข่ เอาฝามีปิดไว้อย่าพึ่งคน หมึกจะได้ไม่คาวไข่หมึกก็จะได้ไม่กระเด็น หมึกสุกแล้วก็ใส่ลูกตอ ใส่ดีปลีสด ใส่ใบมะกรูด แล้วผัดให้ทั่วก็ยกเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วหมึกไข่ผัดเคยลูกตอ ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรกจำไว้นะครับ หนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อนต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี นี่
มาแล้วค่ะพ่อ
ล้างมือยังเนี่ย
ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เอาน้ำเย็นๆมาให้พ่อด้วยเดี๋ยวจะลืมแบบวันนั้น
เออ
เดี๋ยวนั่งเลยนะ
แต่วันนี้เบลทำงานเยอะมากนะเบลไม่ต้องกินก็ได้เดี๋ยวพ่อกินคนเดียวก็ได้ลูก
อย่างนี้ก็ได้ด้วย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ได้เดี๋ยวต้องกินเลยพ่อเบลฝากขูดมะพร้าวให้พ่อเลยนะ
นี่ของพ่อนะ
ค่ะ
อันนี้ของลูกเบล
ขอบคุณค่ะ
ผมขออนุญาตกินช้อน แล้วก็ลืมไม่ได้เลยคือ ช้อนกลางจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดีต้องมีช้อนกลางเดี๋ยวพ่อลงมือก่อนเลยนะลูกนะเอาลูกตอ กับหมึกไข่นี่ อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง <laughs> ลองเลยลูก
ค่ะ อืมไข่
อืม โป๊ยก่ายใช่เลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ปลาหมึกแบบ เนื้อแน่นมากเลยนะตอนนะ
เนื้อแน่น เนื้อหวาน เนื้อนิ่ม เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ตั้งไฟนานเกินไปปลาหมึกจะได้ไม่เหี่ยวไง แล้วเนื้อก็จะได้หวาน แล้วลูกตอเหมือนกันนะพอใส่ไปผัดเสร็จปุ๊บข้าวเนื้อยกลงเลย ใบมะกรูดก็ได้ไม่เหลือง ลูกตอก็ได้ไม่เหลือง ดีปลีที่ใส่ไปก็ได้ไม่เหี่ยว แค่นั้นแหละครับพี่น้อง
ก็เลยสวยครบจบในจานเดียว
ใช่ เวลาอยากกินเผ็ดๆนะลูกเนี่ย เอาดีปลีมา เพราะเป็นคนกินเผ็ดไง นี่ พริ้วเลย
แต่แบบผัดกับแบบสดอันไหนเผ็ดกว่ากันนะคะ
ดีปลีเหรอ เผ็ดเหมือนกันเลยเพราะว่า เผ็ดเหมือนกัน แต่ถ้าให้เผ็ดจริงๆก็คือเป็นดีปลีสวนเม็ดเล็กๆ แล้วก็ดีปลีแมวหรือว่าดีปลีกะเหรี่ยงอ่ะนั่นแหละเผ็ด ถ้าดีปลีจินดาอย่างเนี้ยไม่ค่อยจะเผ็ดเท่าไหร่เลยออกหวานนิดๆด้วยซ้ำ ออกหวานนิดๆด้วยซ้ำจริงๆใช่
เผ็ดนะ อยากไปลองกินดู
ลองดูดู
ขอหวานนิดๆนะ หวานนิดๆน่ะ แล้วเบลไม่ค่อยได้กินพริกแกงแต่ลองอยากกินดู
หวานนิดๆพ่อยังพูดไม่จบเลยแต่เผ็ดมาก <laughs> กินไปแต่ลูกฝึกหัดกินเผ็ดๆ <laughs> จมูกแดง <laughs>
เดี๋ยวก็ขอกินลูกตอด้วย
โป้ยกายลูก
ลูกตอกรอบมากเลยนะพ่อ
<laughs> ใช่เราอย่าให้สุกเยอะไง เขาผัดเคยนะ ผัดเคยแต่ตอนนี้เขาจะใส่น้ำมันนะลูก
ของพ่อไม่ใส่น้ำมัน
แต่พ่อทำแบบโบราณเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่มีน้ำมันทอดปลานะเขาไม่มีน้ำมันทำกับข้าวนะเขาจะเอามะพร้าวนี่แหละลูกพร้าวทางใต้เรียกลูกพร้าวเอามาเคี่ยวน้ำมันเอา
อืม
เขาใช้น้ำกะทินี่แหละอย่างที่ผมทานเนี่ยพี่น้องนั่นแหละผมเอาน้ำกะทิสดมาเคี่ยวแตกมันก่อนแล้วผมค่อยใส่
อืม
หัวหอมหัวเทียมไคล ทิ่มให้ละเอียดใช่ไหมแล้วก็ใส่เคยทิ่มจนละเอียดแล้วก็ลงไปนั่นแหละเป็นไง เนื้อสมุนไพรเนื้อไคลเนื้อหอม
ใช่ อื
อร่อย
ม อืมหนวดปลาหมึก อืม
น้ำเย็นมีแน่นอนครับวันนี้
<laughs> อ
อ
ร่อย
ร่อย ขอบคุณครับเดี๋ยวยังไม่จบครับ
ขอบคุณค่ะ
หมดเลย
อื
อืม
ม โอ้ไก
อร่อยเอา
่
ไม่ต้องทำเซ็กซี่หรอกลูก
อืมพ่อไม่เคยชมเบลเลยไม่เคยชมเบลเลย
มัน อันดับแรกน้องเบลลิดพร้าวได้ปะ
ปอกมะพร้าวใช่ไหมพ่อ
ใช่
ได้ค่ะ
ลิดนั่นแหละพี่น้องภาคใต้เขาเรียกว่าปอก ไม่ใช่ ลิดนั่นแหละพี่น้องภาคใต้เขาเรียกว่าปอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้า